วันนี้นะครับมีประเด็น Talk of the Town มาก ผมรู้สึกว่าไม่สบายใจอย่างมากกับการที่มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง inbox เข้ามาครับ ตัวเองบอกว่าตอนนี้กำลังโดนมิจฉาชีพหลอก ตอนที่เขาให้โอนไปเนี่ย พี่ไม่รู้สึกเอะใจมั้งเหรอว่าการกู้เงินอะไรบ้าบ้าบอๆและเสียงที่เขาโทรไปเขาใช้เป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายยังไง
ผมถึงทักหาโกยังผมยังคิดเลยว่าถ้าทักหาโกแล้วโกจะอ่านไหมโกจะตอบไหม
ครับ
เพราะว่าเพราะเราไม่ได้ทักไปยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยครับแค่ทักไปปรึกษาแบบแล้วพอโก
ครับ อืม
ตอบกลับมาแบบโอ้ผมนี่รีบเดินออกจากห้องเลย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ KoBoyKrush ครับผมตอนนี้คุณอยู่ในรายการภัยข้างนอกนะครับ ตอนนี้ผม work from home นะฮะอยู่ที่บ้าน วันนี้นะครับมีประเด็น Talk of the Town มาก แล้วก็เป็นประเด็นที่ผมรู้สึกว่าไม่สบายใจอย่างมากกับการที่มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง inbox เข้ามาครับ แล้วก็ตัวเองบอกว่าตอนนี้กำลังโดนมิจฉาชีพหลอกนะฮะ หลอกในที่นี้ก็คือเขา หลอกเรื่องของแอปเงินกู้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เป็นภัยที่ต้องโอนเงินซ้ำๆโอนเงินซ้ำๆวันนี้นะฮะผมอยู่กับพี่ชายนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะคุยสัมภาษณ์พี่ชายโดยตรงเลยนะครับสวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับ
พี่ชายครับเมื่อกี้นี่เอง inbox มาหาโกบอยถูกไหมฮะ
ครับถูกครับ
ครับเรื่องราวมันเป็นอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ก็คือมันมันส่งข้อความมาครับในข้อความแล้วผมก็เลยกดเข้าไป
ครับ ครับ
แล้วมันก็เด้งเข้าไปหน้าไลน์เพื่อแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปปุ๊บมันก็เป็นแบบคล้ายๆทำนองแบบกรอกข้อมูลแบบธนาคารเลยครับ
ครับ ครับ
เรื่องกู้เรื่องอะไรพวกนี้ครับแล้วพอกรอกเข้าไปเสร็จมันเป็นแบบคล้ายๆแบบส่งรายเดือนนะครับซึ่งส่งรายเดือนอ่ะเราพอใจอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเรามีกำลังส่งมันไม่ใช่รายวันครับ
ครับ
ก็เลยกรอกข้อมูลไปพอกรอกข้อมูลไปทำสัญญากู้กันรอบแรกสามหมื่น
ครับ
พอทำสัญญาเสร็จปุ๊บมันบอกให้โอนค่าค้ำประกันไปห้าพันและเดี๋ยวจะโอนคืนพร้อมกับเงินกู้เป็นสามหมื่นห้า
ครับ ครับ
ครับพอโอนไปแล้วมันบอกว่าลูกค้าติดแบล็คลิสต์
ว่าตัวพี่เองนี่ติดแบ็คลิสต์
ใช่ครับ
แล้วมันให้ดำเนินการยังไงต่อ
มันบอกว่าถ้าจะเอาเงินก้อนห้าพันคืนเนี่ยต้องโอนไปให้มันอีกหมื่นห้า
อีกหมื่นห้าอ่า
เพื่อที่จะปลด ใช่ครับบอกล็อกแบ็คลิสต์แล้วเอาเงินห้าพันกลับคืนมา
ครับ
พร้อมกับก้อนหมื่นห้าที่โอนไปรอบสองครับพอพอผ่านไปสิบนาที
ครับ
มันบอกว่าลูกค้าติดบัญชีดำ
คือพี่ติดบัญชีดำอีกจากแบ็คลิสต์ดีๆโอนไปหมื่นห้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอโอนไปหมื่นห้า อ้างพี่ว่าติดบัญชีดำอีก
ใช่ครับ
พี่เข้าใจความหมายคำว่าบัญชีดำไหม
แล้วผล ตอนนั้นไม่เข้าใจครับพี่
เข้าใจไหมความหมายของคำว่าบัญชีดำมันคืออะไรยังไง
ไม่เข้าใจครับ ไม่ครับคือตอนนั้นที่ผมโอนไปคือผมอยากได้เงินไอ้สองหมื่นเนี่ยคืนอย่างเดียวเลย
ครับ
ไม่คิดถึงถึงไอ้เงินสามหมื่นที่ผมอยากได้มันแล้วครับ
ครับ
อยากได้เงินเงินที่โอนไปตอนเนี้ยคืนอย่างเดียวเลย
เราเดือดร้อนไหมผมขอถามแทรกนิดนึงเราเดือดร้อนหรอหรือว่ายังไงผมกำลังจะคุยกับพี่ว่าพี่ต้องการกู้เงินสามหมื่นบาทแต่พี่มีปัญญาถึงคืนเงินโอนเงินไปให้มันได้ถึงสองหมื่นคือพี่คิดอะไรอยู่ถามหน่อยอยากรู้
ไม่ครับ ผมไม่ได้คิดเลยคือผมอยากได้เงินไอ้ไอ้ตรงเนี้ยคืนครับที่ว่ามันล็อกอะแล้วทำไงถึงถึงเราจะได้เงินตรงนั้นอะคืน
ครับ เราเดือดร้อนเงินขนาดไหนพี่ทำไมถึงต้องทั้งๆว่าพี่มีปัญญาที่จะเอาเงินคืนเขาได้อะครับ
ไม่ครับไม่ไม่เดือดร้อนนะพี่แต่มันเป็นความรั้นของผมเองครับ
ความรั้นคือรั้นยังไง
เราแบบอยากกู้เงินมาแบบใช้นู่นนี่นั่นแต่แล้วก็ผ่อนแบบผ่อนรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผลปรากฏว่าเขาบอกบัญชีดำพี่ละ
แล้วบอกว่าต้องแก้อีกให้โอนไปอีกหนึ่งหมื่น
พี่ต้องโอนไปอีกให้แก้บัญชีดำอีกหนึ่งหมื่น
เพื่อแก้บัญชีดำ ใช่ครับ
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังคุยนะงวดแรกพี่ห้าพันไปแล้วค่าประกันงวดที่สองหมื่นห้าแก้แบ็คลิสต์
ครับ ใช่ครับ
พอแบ็คลิสต์เสร็จอันที่สามให้แก้บัญชีดำ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ที่ผมย้อนไปถามเมื่อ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 สักครู่นี้ก็คือพี่เข้าใจความหมายของคำว่าบัญชีดำไหม
ไม่ครับพี่ไม่ไม่
บัญชีดำในที่นี้คือตัวพี่เองไปทำธุรกรรมหรือทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายและขึ้นแบ็คลิสต์เอ่อบัญชีดำของเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้แต่เราไม่รู้เรื่องถูกไหม
เรื่อง ใช่ใช่ครับ
โอนไปไหมอีกหมื่นหนึ่ง
โอนโอนครับเพื่อที่ใช่เพื่อที่จะเอาเงินเอาเงินที่สองหมื่นที่โอนไปชุดแรกกลับคืน
โอนไปอีก ตอนที่เขาให้โอนไปเนี่ยพี่ไม่รู้สึกเอะใจมั้งเหรอว่าการกู้เงินอะไรบ้าบ้าบอๆและเสียงที่เขาโทรไปเขาใช้เป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายยังไง
คือไม่ได้ไม่ได้โทรเลยครับพิมพ์พิมพ์คุยกันอย่างเดียวเลยครับมันเป็นมีฝ่ายสินเชื่อฝ่ายการเงิน
โอ้ย
อย่างนี้เลยครับขึ้นขึ้นแบบนี้เลยครับ
พิมพ์อย่างเดียวไม่ได้มีการโทรคุย
ใช่ครับ
อ่ะโอเคพอโอนไปหนึ่งหมื่นอีกหนึ่งหมื่นเท่ากับว่าพี่โดนไปแล้วสามหมื่น
ครับ
ถูกไหมห้าพัน
ครับ
หมื่นห้าแล้วก็อีกหมื่นหนึ่งบัญชีดำพอโอนเข้าบัญชีดำแล้วเป็นไงต่อครับ
ครับ ผ่านไปกี่นาทีมันทักมาบอกว่าต้องเสียค่ารหัสถอนอีกหนึ่งหมื่น
รหัสถอนอีก
มันบอกว่า
อีกหนึ่งหมื่น
ใช่ครับใช่รหัสถอนมีปัญหา
ครับ
รหัสถอนหมดอายุ
เออแล้วพี่โอนไปไหม
โอนครับเพื่อที่ที่ผมโอนเพราะว่าผมอยากได้เงินเงินตรงนั้นน่ะ
ครับ
คืนแต่เงินสามหมื่นนะผมไม่คิดแล้วครับผมไม่อยากได้แล้วผมอยากได้เงินแค่
ไอ้เงินสามหมื่นที่เราจะไปกู้เขาเราไม่อยากได้แล้วเราอยากจะเอาเงินของเราคืนแล้วตอนนี้พี่รู้ยังว่าพี่ติดกับแล้วหรือยังไม่รู้
ใช่ครับ เราผมอยากได้เงิน ยังครับมารู้ตอนใช่มารู้ตอน
ยังไม่รู้อีก เดี๋ยวค่อยรู้เดี๋ยวค่อยรู้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยยังมารู้ถ้ายังไม่รู้เล่าไทม์ไลน์ต่อเป็นสี่หมื่นแล้วครับ
ว่ามัน ผ่านไปอีกสิบนาทีมาทักมาบอก
ว่า
บอกว่าบัญชีของผมมีปัญหาต้องให้ฝ่ายไอทีมาแก้ไขบัญชีผิดเสียค่าแก้ไขหนึ่งหมื่นบาท
โอ้โห อันที่ห้า
ครับ
ค่าแก้ไขบัญชี ไปขอปลดรหัสจาก
รหัสไฟ
ธนาคารอีกฝ่ายไอที
ใช่ใช่
โอ้โหมันสุดจริงๆนะพี่นะโดนอีกไหมพี่หลังจากนั้น
โดนครับก็โดนแบบทำนองโดนทำนองนี้เลยครับคล้ายๆแบบนี้เลยครับแต่ตัวผมเองอ่ะ
โดนอีกแล้ว
คือผมก็ไม่ได้อะไรหรอกครับแต่คือผมอยากได้เงินไอ้ตรงที่ผมโอนไปเนี่ยห้าหมื่นเนี่ยคืนกลับแค่นั้นเองครับ
ฮะ
ที่ผมโอนโอนเติมโอนเติมไปเรื่อยๆเพื่อจนผมถึงบอกว่าผมไม่ไหวแล้วผมขอยอม
อืม ครับ
แล้วผมก็โดนโดนคล้ายๆทำนองแบบก่อนหน้านี้ครับแก้รหัสขอรหัสใหม่
ครับ
ครั้งละหมื่นหมื่นหมื่น
โอ้หมายถึงว่าพี่โดนซ้ำโดนไปในนี่คือเจ้าเดียว
เจ้าเดียวครับ
เจ้าเดียวคนเดียวกันคือมันขอรหัสซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนี้ตลอด
ตอนประมาณเย็นมั้งครับห้าโมงได้ผมบอกว่าผมเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ
ครับ
กับ กับอันเนี้ย
ฮะ
เพราะว่าผมจะถอนแล้ว
ครับ
คือ ผมวุ่นวายกับเรื่องนี้มาครึ่งวันแล้ว
ครับ
ไอ้เรื่องเงินโอนเงินเข้าเงินเข้าให้ให้เนี่ยแล้วก็บัญชีนี้บัญชีเดียวเลยครับ
ครับสรุปสุดท้ายโดนไปทั้งหมดยอดสุทธิเท่าไหร่
เก้าหมื่นเก้าครับ
เก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ครับ
เก้าหมื่นเก้าพัน บาทผมถามหน่อยไม่ได้รู้สึกเอะใจหรือระแคะระคายบ้างว่าทำไมเราโดนเยอะขนาดนี้
ผมรู้สึกเอะใจตั้งแต่ยอดที่อยู่หกหมื่นห้าแล้วครับ
ครับแต่ก็ยังรู้สึกว่าอยากได้เงินคืน
ถามว่า ใช่ผมแค่อยากได้เงินคืนอย่างเดียวผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ผมถาม ผมถามประเด็นเหมือนตอนช่วงที่แรกอันแรกพี่ พี่มีหาเงินได้ระดับแปดเก้าหมื่นแล้วพี่ไปสนใจเงินในสามหมื่นทำไมถึงอยากไปกู้เงินตรงนั้น
ไอ้ที่แรกผมไม่ได้อะไรนะครับผมก็คือแค่อยากกู้แต่ไอ้เงินเนี่ยเงินไอ้แปดเก้าหมื่นเนี่ยผมยืมเข้ามาผมบอกว่าแค่ยี่สิบนาทีเองเพราะมันบอกว่าทำเรื่องไม่เกินยี่สิบนาทีได้ตังค์คืนแล้วตังค์เข้าบัญชีแล้ว
ครับ ครับ อืม
ก็การเงินผมดีๆครับผมเลยถึงไปยืมเขาได้
ครับ
เพราะเรื่องเงินผมไม่เคยเสีย
ครับ
ประวัติการเงินผมไม่เคยเสียครับแล้วผมเอามาผมก็ยืมคนใกล้ตัวทั้งนั้นที่ผมเอามาเนี่ย
ครับ อืม
แล้วที่ผมไปยืมเขาคือผมอยากได้เงินก้อนนั้นอ่ะคืนผมเลยยืมเขาผมก็
ครับ
มันยังส่งรูป มาให้ผมเลยพี่
เป็นรูปอะไรพี่
รูปพนักงานเนี่ยมันบอกว่าถ้าพี่ไม่เชื่อว่าพี่จะได้เงินจริงพี่เอาตำรวจมาจับหนูเลยมันก็ส่งรูปมาแล้วมันส่งที่อยู่มา
พี่รู้ไหมแล้วพี่มารู้ระแคะระคายตอนสุดท้ายคือยังไงเล่าให้ผมฟังอ่ะ
แต่ผม มันทักมาบอกผมตอนเช้าเมื่อวานครับเช้าวันเสาร์
ครับ ว่า
ผมบอกมันว่าขอยกเลิกแล้วกัน
ครับ
ขอยกเลิกสัญญา
ครับ
แล้วก็โอนเงินโอนเงินทั้งหมดอ่ะคืนมา
ครับ
แล้วมีคนอยู่คนหนึ่งที่ชื่อกาญจนาเนี่ยมันบอกว่าโอนมาทำไมโอนมาก็ไม่ได้คืน
มันพูดอย่างนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
แล้วพี่ยังไงต่อ
พอผมก็รู้แล้วว่าเรียบร้อยแล้วหนึ่งแสนบาทเก้าหมื่นเก้าบาท
อืม
อันดับแรกที่ปรึกษาเลยก็คือแม่ครับ
ครับ คุณแม่ว่าไงบ้างพี่
ไม่ไม่ว่าไงครับแม่เขาก็ว่ามึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
อืม
ทำไมเลือกตังค์ที่มีอยู่มึงไม่พอใช้เลยไม่อะไรเลยอะไรประมาณเนี้ยครับเขาก็
ครับ
รู้ก็เลยขอโทษเขาก็บอกผิดไปแล้วก็ไม่ได้ตั้งไม่คิดว่าจะมันจะเป็นแบบนี้
อืม ครับ แล้วจากนั้นปรึกษาใครอีกครับ
มีพี่ชายที่เคารพครับ
ครับ แล้วทำไมถึงเลือกมาปรึกษา inbox มาหาโกบอยครับ
พอผมรู้ว่าโดนปุ๊บผมทักหาโกคนแรกก่อนเลยครับไม่คิดถึงใครเลยคิดถึงโกเลยครับก็ดูรายการโกตลอดถามว่าเราทำอะไรได้ไหมมันก็ทำอะไรไม่ได้คือแต่เพื่อให้มันคลายเครียดน้อยลงครับความเครียดให้มันน้อยลง
ครับ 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 ครับ
คือปรึกษาโกดีที่สุดผมถึงทักหาโกยังผมยังคิดเลยว่าถ้าทักหาโกแล้วโกจะอ่านไหมโกจะตอบไหม
ครับ
เพราะว่าเพราะเราไม่ได้ทักไปยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยครับแค่ทักไปปรึกษาแบบแล้วพอโกตอบกลับมาแบบโอ้ผมนี่รีบเดินออกจากห้องเลยมาคุยกับโกเลยครับ
ครับ อืม <laughs> ครับ ในเบื้องต้นนะครับชาย เดี๋ยวผมเอ่อตอนนี้คุณสามารถบอกท้องที่ได้ไหมว่า เหตุเกิดที่ไหนหรือว่าคุณต้องการไม่อยากจะบอกเอาไอ้ดีๆเอาดีๆ
เขามีพี่พี่คนหนึ่งอ่ะเขาบอก
ผมจะได้ขอความช่วยเหลือหรือว่าผมจะได้ประสานว่าจะทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวผมจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนผมนะฮะทนายไพศาลเดี๋ยวจะเล่นยังไงทำวิธียังไงพวกกลโกงพวกนี้นะครับ คือผมเองผมก็ไม่สบายใจ แต่เราเองเราก็อยากจะช่วยเหลือคุณ แต่ว่าคุณต้องทำใจไว้ก่อนเลยว่าพวกเนี้ยมันหามันมันตามตัวยาก แต่ผมว่ามันก็ไม่เกินความสามารถอย่างน้อยๆ เดี๋ยวเราจะไปสืบในเรื่องของบัญชีที่โอนเข้าไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้
ครับ
เดี๋ยวคุณจะต้องโทรประสาน เดี๋ยวผมจะดึงคุณเข้าไปในกลุ่ม แล้วก็คุยกันในเรื่องแบบนี้นะฮะ
ครับ
นะโอเค ผมเป็นกำลังใจให้
ครับโก
สุดท้ายนี้ชะคุณชายเตือนสติกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่
ก็
พูดมาหน่อย
อย่าเลยครับ
ครับ
ไม่อย่าไปเชื่อเลยครับโดนทีนี้คือแบบเป็นครูอันใหญ่หลวงของผมเลยเพราะว่าผมไม่เคยที่จะต้องมาเป็นหนี้อยู่ดีๆมาเป็นหนี้แสนหนึ่งโดยไม่รู้สาเหตุไม่อะไรเลยครับ
ครับ
คือเป็นไม่ได้เลี่ยงได้เลี่ยงเลยครับ
ครับ
อย่าอย่าเห็นแก่เงินแบบที่ว่ากู้เขาสามหมื่นแล้วมาผ่อนรายเดือนอย่างเงี้ย
ครับ
คือพอเลยครับอย่าเลยครับ
อืมใช่ครับโกบอยสรุปนิดนึงแล้วก็ลองฟังดูนะครับ บทสรุปอย่างนี้นะครับคุณชายนะฮะผมทำความเข้าใจก่อนในส่วนตัวผมนะฮะก็คืออันดับแรกเลยพี่ชายเนี่ยโดนโดนลักษณะอย่างแรกเลยก็คือโดนข้อความ เอส เอ็ม เอส ส่งมา คุณเผลอเข้าไปกดลงทะเบียนในระบบมัน
ใช่ ครับ
ในกรณีที่คุณลงทะเบียนในระบบนะครับ
ใช่ครับ
เวลาคุณอนุญาตให้มันเนี่ยมันจะแฮ็กเข้าไปถึงข้อมูลถึงเบอร์โทรศัพท์ แม้กระทั่งแฮ็กเข้าไปถึงรูปภาพ ไม่ว่าคุณจะมีรูปอะไรถ่ายกับแฟนหรือถ่ายกับสามีหรือถ่ายกับใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเป็นอะไร มันจะแฮ็กเข้าไปหมดเลย ในกรณีพวกนี้ นอกจากว่ามันจะเอาเบอร์โทรศัพท์ไปแล้ว มันจะเอารูปพวกคุณเนี่ยไปแบล็กเมย์ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเล่นอย่าไปสนใจอย่าไปอยากได้นะครับ ผมบอกอธิบายตรงนี้เลยแอปพลิเคชันแบบนี้คุณเลิกไปเลย เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ยังไงแล้วพี่ชายก็อย่าท้อนะ
ครับผม ไม่ท้อครับคือผมไม่ท้ออยู่แล้วครับเพราะยังมีลูก
นะ เออพอบอกว่าอย่าท้อนี่หมาหอนเลย และเรื่องแบบนี้ไม่ต้องไปโทษใคร โทษตัวเองนี่แหละ
ใช่ใช่ครับโทษตัวเอง
เอาเรื่องแบบนี้ต้องไปคุยกับแฟน แล้วมันไม่ใช่เรื่องนะอายอย่าไปอายมัน
ใช่
คนมันพลาดมันได้เว้ย ถูกไหมฮะ
ผมผมก็ผมไม่โทษใครครับคือผมโทษตัวผมเองคนเดียวเลยครับ
ดีมาก
เป็นเป็นความรั้นของตัวเอง
ดีมาก
โดยตรงเลยครับ
นะครับ โอเคครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ผมว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากนะครับ คุณแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องหรือญาติคุณผู้สูงอายุ เอาเรื่องราวดีๆ ไปถ่ายทอดให้ทุกคนเห็น และผมก็สรรเสริญพี่ชายนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณที่เอาเรื่องราวมาเผยแพร่ ไม่รู้ว่ากระแสโซเชียลจะซ้ำเติมอะไรหรือเปล่า แต่ผมบอกเลยนะครับ อย่าซ้ำเติมให้กำลังใจกัน
ใช่ครับ
วันนี้ KoBoyKrush ครับ ลาไปก่อนขอบคุณนะครับ พี่ชายด้วย ขอบคุณด้วยนะครับพี่
ขอบคุณครับโก
ครับรายการเพื่อนข้างในลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย สวัสดีครับ